ด็อกเตอร์ต่อเลยไหมคะหลายคนแซว
เออเดี๋ยวก่อนก็ได้ครับผมอันนี้เอามหาบัณฑิตมาประดับบารมีก่อนก็ได้ฮะเดี๋ยว
ด็อกเตอร์ณเดชน์มา
<laughs> ด็อกเตอร์เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
วันนี้คุณแม่แสดงความยินดียังไงบ้าง
คุณแม่ก็มาด้วยครับคุณแม่มาด้วยแล้วก็ แม่ก็สวยแต่งตัวสวยมาเลยนะฮะ
แม่
มีอวยพรอะไรบ้างไหมคะ
ต้องภูมิใจอยู่แล้วแหละแม่แบบว่า
ภูมิใจแล้วแหละโอ้โหคุณแม่แต่ละคนก็เหมือนกับงานรับปริญญาก็เป็นงานที่คนที่บ้านครอบครัวอะไรเงี้ยมาร่วมแสดงความยินดีกับ ลูกๆหลานๆอะไรเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็น moment อีก moment หนึ่งซึ่งคนเป็นผู้ปกครองยังไงก็เห็นลูกได้ดิบได้ดีก็ดีใจอยู่แล้วแหละ
แฟนละครชื่นชมว่าณเดชน์แบบโอ้โหแบบกตัญญูเรียนจบอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะแบบ
อืม ก็ ผมว่าก็คงหัวอกเดียวกันนะฮะกับคนที่แบบ แบบ อยากคือ อยากมี moment แบบได้ถ่ายรูปกับคนที่บ้านกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยในวันที่เราจบในส่วนของการถ่ายรูปกับเพื่อนก็มันก็มีอยู่บ้างอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่า moment ที่ขาดไม่ได้ก็คือ moment ที่เราได้แบบ เอาใบปริญญาหรือว่าเอาความสำเร็จ มาให้กับครอบครัวนั่นเอง
จริงๆด็อกเตอร์อยู่ในแผนที่เราวางไว้ไหม
ไม่ได้อยู่ครับด็อกเตอร์ไม่ได้อยู่ในแผน
แต่ว่า
แต่อย่างโทนี่เราก็
รู้สึกว่าการที่จะไปถึงจุดๆนั้นได้เนี่ยมันต้องเทเวลาไปนั่ง research ค่อนข้างมาก นะมันจะไม่ใช่มันจะไม่ได้เบาเหมือนปริญญาโทแล้วแหละ ซึ่งใช่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยปอเอกไม่ได้เรียนเลย ทำเล่มอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมผมคิดว่า detail มันละเอียดอ่อนมากๆกับคำว่าด็อกเตอร์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องให้คุณค่ากับคำว่าด็อกเตอร์นิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมก็ถอยออกมาดีกว่า
แต่อย่าง
น้องยาว่าไงบ้างคะเขาก็สายเรียนเหมือนกันเนอะ
เขาก็ดีใจนะครับเขาบอกแบบภูมิใจด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมาก